สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็อยู่ที่วัดเด่น สลีศรีเมืองแกนนะครับ จุดเด่นของวัดนี้ก็เป็นออกแนวแฟนตาซีนะครับ มีความอลังการของอาคารนะครับ โบสถ์และวิหารต่างๆนะครับ ซึ่ง จุดเด่นของวิหารที่นี่ก็คือพญานาคนะครับ ที่เป็นที่นับถือของ พุทธศาสนิกชนคนไทยเราทั้งหลายแหล่นะครับ ตอนนี้โอก็จะไปนำพาด้านหลังนะครับ โอเคยมาทำคลิปที่นี่แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของวิหารด้านหลังตอนนั้นแบตหมดนะครับ วันนี้เลยก็มาต่อเลยนะครับ ที่วิหารด้านหลังนี้เนาะ แต่ วิหารที่สร้างใหม่นี้มีพระพุทธรูป ที่เป็นองค์ประธานที่ใหญ่มากนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้นะครับก็จะมีกำแพงกั้นนะครับ ตอนนี้ก็ทุบกำแพงออกแล้วก็เชื่อมต่อกันได้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นวิหาร เป็น กุฏิพระนะครับ ที่เป็นเสาไม้สักใหญ่มากนะครับ พระประธานของที่นี่นะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ น่าจะเท่ากับ พระเจ้าตนหลวงที่จังหวัดพะเยาเลยนะครับ ก็อยู่ในระหว่างการสร้างและก็ การสร้างอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของ วิหารของ พระปรางสายญาตินะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ บารมีของ พระธาตุนะครับของวัดเด่นที่นี่เลยกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไก่ออกแนวแฟนซีนะครับ ระยิบระยับด้วย มีแสงกระทบจากแดดก็จะสวยงาม
ตรงกลางขาย ที่
นครพนม
เออนครพนมอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทางขึ้นก็จะเป็นแบบเหมือนแฟนซีเนาะ สัตว์ในเทพนิยายประมาณนี้ รอบพระเจดีย์องค์ใหญ่ก็จะมีประจำปีเกิด
เนี่ยมุมไหนอะที่เห็น เจดีย์องค์สีดำเยอะๆอะ
ที่นี่นะครับก็จะรวบรวมพระประจำปีเกิดของแต่ละปีในนักษัตริย์ทั้ง 12 ราศีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นวัดที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ รอบทิศเลยนะครับทิศละ4นะครับ ทิศละ3 3 4 12นะครับ ซึ่งมีอยู่4ทิศนะครับ วัดทั้งหมดนะครับรวมอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับประจำปีเกิดแต่ละที่นะครับ ไม่ว่าวัดที่อยู่จะมีอยู่ปีหนึ่งนะครับปี มะเส็งนะครับก็เป็นปีงู นะครับเป็นปีงูเล็กนะครับ ก็จะเป็นพุทธคยาที่ประเทศอินเดียนะครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นประตูเชื่อมนะครับที่จะไป วิหารแล้วก็กุฏิวัดด้านหลังนะครับ สำหรับ FC ที่เกิดปีมะเส็งนะครับก็จะเป็น พุทธคยานะครับก็เป็นแบบจำลองอยู่ด้านหลังนี้นะครับ กล้องจะเป็นเบลอด้านหลังนะครับเหมือนภาพฝันเลยทีเดียวนะครับ เหมือนอยู่ในสวงสวรรค์ทิพย์วิมานนะครับ แล้วก็ไปต่อกันเลยนะครับในส่วนของวิหารนะครับ ที่เป็น พระพุทธรูปนะครับปางสายญาตินะครับ ที่ปั้นโดยชาวพม่านะครับ ตอนนั้นโอเคยมานะครับ มีช่างปั้นอยู่สี่คนนะครับ มาทำการบูรณะ นะครับ นี่เป็นพุทธคยานะครับที่ประเทศอินเดีย ก็ได้จำลองมาไว้ที่นี่แล้วนะครับเท่ากับว่ามาวัดบ้านเด่นนะครับก็จะสามารถไหว้พระนะครับประจำปีเกิดได้ทั้ง12นักษัตริย์เลยนะครับทุกปี อย่างแม่โอ๊ตนะครับก็คงไม่มีโอกาสได้ไป แม่โอ๊ตเกิดปี ลิงใช่ไหมครับที่เป็นวัดพระธาตุพนมนะครับก็ได้ตั้งมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสูงที่สุดใน บรรดา นักษัตริย์นะครับแล้วก็เป็นองค์ที่โดดเด่นนะครับเป็นสีขาวด้วยนะครับ เป็นพระธาตุองค์สีขาวที่โดดเด่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปวิหารนะครับ ที่เป็นพระปางสายญาตินะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นเจดีย์ป่องที่เป็นลักษณะ สถาปัตยกรรมแบบล้านนานะครับ มีอยู่ที่เจดีย์ป่องที่เชียงใหม่ในอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็ ลำพูนก็มีนะครับ แบบนี้เดี๋ยววันหลังก็ทำคลิปนะครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็มา ถ้า สมมุติตัวเองได้ขึ้นไปอยู่บนฮอนั้น แล้วก็ มองลงมาข้างล่างน่าจะสวยมากเลยทีเดียวนะครับ มีเจดีย์สีขาวครอบอยู่ที่พระพุทธรูปด้านล่างนะครับ อ๋อ มีเคลือบสีทองแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนั้นที่โอ๊ตมาตอนที่เขากำลัง สร้างอยู่จะเป็นสีดำนะครับ อ๋อ ทำสีดำก่อนแล้วก็ ทับด้วยทาสีทองนะครับ องค์ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ ถ้า เรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับ จะองค์ใหญ่มาก นี่ก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ กล้องจะเบลอๆนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปปรับแสง องค์ใหญ่มากนะครับ นะครับ ตอนนี้ ก็เลื่อนลงมาแล้วนะครับ ครูบาเทือง
เห็น มันจะเห็นแค่หัวหรือเปล่านะ
อันนี้ละ
ไม่เราเห็นแค่หัวพี่ป่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่เอออย่างเงี้ยได้ มันจะเห็นแค่หัวดิ
ใช่แต่หัวพี่ เอาแสงแบบนี้อ่ะ 1 2 1พนมมือนิดนึงอ่ะ 1อันนี้หนึ่งแบบ 1 2โอเค ได้อยู่นะลองดูก่อน
เมื่อยคอเลยต้องเก่ง
ใช่ครับ อ๋อยังดีอยู่ เอาเมื่อกี้มันไหลไปเรื่อยๆ
เออมันยังวิ่ง คนทำสีก็คือเก่งอ่ะคือแบบ
ครับ
สีได้ลงตัวมาก
สีเหมือนแบบธงชาตินิดหน่อย เอากดไม่เป็น <laughs> ไม่ตัดต่อไม่เป็นด้วยนะเนี่ย ต้องเป็นคลิปยาวๆไป ภาพของกล้องก็เบลอนะครับตอนนี้
ใช่กล้องถ่ายแบบ
อ๋อกลับมาชัดแล้ว กลับมาชัดแล้วนะครับ ถือว่าวันนี้เป็นการลองกล้องแล้วกันนะครับ พญานาคองค์สวยมากนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันมัวนะครับ กล้องสั่นหรือเปล่าเอ่ย กล้องมันสั่น สั่นเองนะครับนี่ มือก็นิ่งอยู่ ครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ